สบายดีปะลุงสบายดี สุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน นี่กับพ่อพ่อกับซองน้องมิตรปะลุงเอ้ย
น้องนี่
กันมาหาลุยหน่อไม้ โอ้ทั้งบอต้า
สวัสดีปะลุง
หาน้องขีด
สบายดีปะลุง
น้องมิว
กันเลาะหาหน่อไม้อยู่นี่
เมตาปะลุง โอ้
สบายดีพี่น้องหาหน่อไม้น้ำกันเด้อ
หาหน่อไม้หาจิรอบไปด้วยหาหน่อไม้กันคัดของ
งาน หาหน่อไม้หาที่ดอก
คัดของคัดของ
เอาเบิดพี่น้องหากิน
อาเบิดอุสันเมตา ถุงหน่อไม้ได้ปะลุงอันนี้ กระถุงหน่อไม้
ออกไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หลับน้องกันไปเลยแคมห้วยเอ้ยบริเวณแคมห้วย กลางห้วยไปเลย น้ำห้วย
เราตั้งหัวอะไรเนาะก็ทำไมเขาพูดขาดให้หายอะไร
เราตามห้วยไปลุง
งั้นเบิดแต่บ่เลย
สภาพมันสั่นมาจะถึงกับขอโทษขออภัยไปลุงเอ้ย
เราลงหลุมหมดไปยัง เราลงหลุมหมดไปยังคนเบิด
น้องมิตรว่าผิดพลาดไปไกลได้ก็ขอโทษขออภัยไปลุง
แล้วเราลงทางบนเท่าไหร่กัน
เอาสิพากันไปทางใดบ้าน เลาะทางลุ่มทางใด
ตัวแล้ว
เพิ่นเลาะอยู่เด้
ฮะ
เขาเจะเลาะอยู่เด้
ก็ตั้งรถแล้วก็ขึ้นไปทางหัวก็ได้
เอา
ทั้งสองงัดหน่อไม้กันเลยมึง
<laughs> งัดทั้งหน่อไม้งัดทั้งกิโลเอานกขีดกับบ่ตาเอา
อืม ที่ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นได้ทีละ
ไปเลาะไปน้องกันไปลงเลยใช่เพิ่นน่ะเดี๋ยวหอดกันบัดนี้ โอ้ไปลงเลยเบิ่งในทีมงานเฮางัดกิโลบาทนี่
สบายดีป่าลุง
งัดกิโลไปลง
อืมที่เราเนี่ยโคตรบุก
กิโลโคตรเลิกกันเป็นที่ชายไปลงเลยก็เลยเลิก
แขน
สุดเขินมาแต่ว่า
โอ้ยพี่น้องไอ้ของน้องกินน้อยๆแต่ยังบ่เต็ม
<laughs> ต้องคิดในของบ่ใหญ่เลยยังบ่เต็มอยู่
ของบางอย่างยังบ่เต็ม
<laughs>
สบายดีพี่น้อง นี่ก็มาพ่อกับช่องน้องมิตรคือเก่าเนาะ
นี่ พอกับช่องน้องเม็ดไปลง พากันงัดจีรอกันอยู่ตอนนี้ แนวกินที่กินได้ของหนาเบิดไปลงเลย
แม่เมื่อยนักนักนัก
นักนักบ่ตาจักนักยังไปลงเลย
นักหน่อไม้กันนะ
นักทำไมครับหน้าบ่ตา โอ้ งัดกันอยู่ตอนนี้
งานงานสิเป็นกำลังใจให้
อ๋อจะเป็นกำลังใจให้บ่ตาบ่
พี่น้องดิ้นกันนักขึ้นมาเนี่ย
<laughs>
เป่าน้ำยันน้องกินเป็นลม
เป่าน้ำเอาน้อง <laughs> ยันน้องคิดเป็นลมบ่ซั่น
เพิ่งเลยเด้ เราใส่เพิ่มซะ
เอาพอใส่เลยถึงแล้วซั่นนี่
โอ้ย
จกลงไปพยังบ่จกขึ้นมาอยู่บ่เลยน้องคิดนี่
ถึงจะ
เรียน
ใช้น้องคิดจิโร่นะ
อย่าบ่ซับเลย
มาแต่ยังบ่ซับเลยว่าซั่น
มา
ไปเราไปเริ่มกันไปลุง โอ้ทีมงานหาเราหาคุยจิโร่อยู่ ไปลุงเอ้ย
คนที่รออีกแล้วปะลุง
หาคนจิโร่ มื้อเช้านี่ไปงานเฮ็ดไปลุงเอ้ย
ครบมือ
<laughs> จิโร่ครบมือว่าซั่น ได้คุยนี่
ที่รอกับที่รอตัวแม่ กินเลยสบายนี่
<laughs> กินเลยสิบ่ว่าซั่นบ่ตา <laughs> งัดงัดไปไว้นี่บ่ตากำลังงัดอีกแล้ว
นักหน่อไม้ ทางนี้พัด ลูกมาคีนหนังสติ๊ก
เอา หนังสติ๊กก็มา <laughs> ไว้สองถุงไปเลยบ่ตา โอ้
หนังสติ๊กก็มาหิน
โอ้ ทีมงานเฮามาหกคนไปลุง
มันคิดว่ามันติดใจมันจูบมือ
มาป้า เอาน้องคิดว่าคือเลิกแท้ว่าซั่น
ทำพูดโก
สั่งกุดกบว่าซั่นจังสิสุดแขน
เชื่อบ่แม่นบ่เชื่อ
โอ้ไม่ตาจักได้ทงหยังนี่
หน่อไม้
เอาทงหน่อไม้ว่าซั่น
รอ
นั่น
เอาทุกอย่าง
เลือดหัวยิบ
ที่กินได้ไปลุงเอ้ย
เลือดหัวคนยิบ
อันใดกินได้มันเอาเบิด
เอาคิดนะ
เบอร์สอง มัน
เอาขอดอนใหม่ว่าซั่นปะลุง พุ่น น้องคิดก็ได้เปลี่ยนของแล้วน้องคิดว่าของนั้นเต็มแล้วว่าซั่นเอา เต็มแล้วของนั้นปะลุงเอ้ยน้องคิดนะโคตรไวขนาด
น่าน่าเจี๊ยบเจี๊ยบนี่กระบอก
เอามีแต่ปลาสัตว์ปลาเพิ่นปะลุงเอ้ย โอ้ น้องเพิ่น ไปเลาะไปนำกันปะลุง ปลาทุบปะลุง ปะลุงมึงนี่ <laughs> เพิ่นขุดจิหล่อหั่นนะ บ่แม่นทีมงานเฮาขุดได้นี่ปะลุงเอ้ยเจ้าขุดแต่หึงเลย โอ้ ปลาตะเลียนกันอยู่ เขาเจ้าขุดแล้ว ทีมงานเฮาขุดอยู่ทางไหน ไปเลาะไปนำกันปะลุงเบิ่งทีมงานเฮาขุดจิหล่อ โอ้ทีมงานเฮาลุยเลยปะลุง พุ่น
ลุยลุยลุย
ลุยลุยขุดจิหล่อ
เป็นคุที่หล่อ
มื้อนี้บ่าวตาก็มาปะลุงขุดจิหล่อก็ได้
ลุยลงกันอีกจ้ะ
ลุยนำกันปะลุง
ครบทีมเลย
ครบทีมเลยปะซั่น
ที่รอครับ พูดมาคุณมาหายสับข้าวแต่หักไม้
เอา คุณ
อยู่เพื่อนยังเรือแต่น้อยหน่อยกับ ตาก็ไม่ใหญ่
เอา
ไปหามาเบิด
บ่าวตาว่าขุดไปขุดมาบ่หาจับเอา
หายสับหาคุยใหม่
จิหล่อมีเวทมนต์บ่
ไปทางไหนหูมัน
เอา ไม่แต่มาลำฉันเอาน้องขีดป้าเถอะ
มาจุกมาแล้วนะ
น้องขีดในของจะบ่คัดจะแอวคัดจะแอวที่น้องขีดของนะ <laughs> ของจำกระโต้เลยไปเลย <laughs> คัดจะแขนแต่ระวังแขนรุดได้น้องขีดเด้
เรื่องหากินไม่ต้องห่วง
แต่เขาจะแอวกับยันแอวรุด
ท่านมาฆ่าหางไม้เนี่ยคุหลัดคุหลัดไปโล
เอา
นี่ตา ไปสอน้องนะ มาตาป้าไม่ตามาคุด
เอาบ่ตาปลาไม่ตามมาขุดดูซะ จะได้หรือบ่ปะลุงเบิ่งเบิ่ง
ได้แน่นอนถึงเลย เรื่องหากิน มาตาสิ้นแล้ว
อ่าไม่ตาได้แล้วปะลุงเอ้ยบ่ตาปลาพอไม่ตามาขุดลำผัดได้
ว่าเขาคุดถึงแต่ยังฝ่า
<laughs> ไปแล้วไปน้องกันปะลุงเอ้ย เอาปะลุงเอ้ย ขุดจิรอได้บ่หลายอีกแล้วมื้อนี้
ซื้อหน่อไม้
<laughs> ขุดจิรอได้บ่หลายปะลุงมางัดหน่อไม้บาดเดียว ว่านี่ขุดจิรอได้บ่หลายไปงัดเห็ด มันนี้มางัดหน่อไม้ปะลุงนี่ในเมตา
ไม่บง
หน่อไม้บงว่าซั่น
แม่
ไป ไปเลาะไปนำกัน
มันจะใช่นะ อืม
ก่อนหน่อไม้แคมตะพังหวยปะลุงไหม
แค่แต่พอหวย
แม่น
นะ พอมีอยู่แล้วหน่อไม้
พอมีอยู่ได้ว่าซั่น เอาเห็นอีกแล้วแม่ตา
ตาหมุนเลยนะพี่น้อง
หมุนเลยว่าซั่น
เป็นหน่อไม้หน่อไม้
เห็นหน่อไม้น่ะหมุนเอา เห็นแต่ปลายปะลุง
แม่
เห็นแต่ปลายนะดำๆนะข้างแล้ว
แม่ตะไคร้
หักเอา ไปเลาะไปน้องกันปะลุง ปะลุง น้องขีดพอได้ยัง ได้อือก็จะ น้องขีดกันนะคืออึ่งอยู่ได้ยังได้อึ่งอยู่เนาะปะลุงเนาะไปเลาะไปน้องกันปะลุง เอาบ่ตาลุยอยู่ปะลุงไอ้ผู้
ลุยกันลุงเปียกแล้วบาดโอ้
ลุยเลยสัน เปียกเลย
เปียกแล้ว บ่ไหลบ่ไหล
บ่ไล่ว่าซั่น คนปากเสก็มา
บ่ไหลฮักไอ้ดีบาดโอ้ เปียกแล้วเปียกแล้ว เปียกแล้ว
อย่างนี้
ใช่แล้ว
โอ้ทีมงานเฮาก็เลาะอยู่ โอ้น้องขีดกระหมุนอยู่ผู้ อยู่ดังนั่นน่ะปะลุงไอ้ผู้ ไปเลาะไปน้องกันปะลุงทีมงานเฮา ลุย น้ำห่วยอีกแล้วหางัดหน่อไม้ปะลุง อืม ไปเลาะไปน้องกันปะลุง บ่ตาเขาก็ไผ่แล้วปะลุงไอ้ผู้ คนทีมงานเฮาก็ โอ้ย ป้าตะลุยน้ำปะลุง ฮะ เอาเขาเอาแล้วจ้ะบ่ได้เอา ครับหวยเลยปะลุงอ้าวตัวนี้ขึ้น ขึ้นเหี่ยวเลย ยังไม่เลยนี่ ไปแล้วไปดูกันปะลุง เอาปะลุงน้องขีด
เบิ่งนะครับ
เบิ่งกันสัน น้องขีดใช้งานน้ำไม้ปะลุงเรียนนะน้ำไม้นะ ใช้เบิ่งน้องขีดสิให้ปะลุงเบิ่ง นะในบัญชีน้องน้องขีดนะปะลุงนี่ น้องขีดใช้งานออกมาปะลุง
อันนี้
โอ้เนาะขาวได้ปะลุงเอ้ยโอ้ ขาวอาจารย์
อ่ะก็
เอาแก่โพด เอา เอา
แล้วก็บ่ได้
บ่ได้บ่ได้อาจารย์
บ่ได้บ่
เป็นบอในขางหัว
นี่ เอา ลงไปน้องขีดตัวนี้เหี่ยว ตัวนี้หน่อขาวปะลุง หน่อขาวก็มาปะลุง เด้อนี่
ได้เที่ยวบักไง อืมหักมาแม่มาตา
แม่นเหี่ยวใหญ่
หักไง เอามาหน่อไม้นี่
ปะลุงไอ้แม่ตาได้หน่อไม้พุ่น
แม่น
ปลาตัว
เอาก่อน ทำมาได้
อืมหน่อไม้หน่อไม้ปะลุง พักก็ลุยหน่อไม้ว่าซั่นลุยหน่อไม้จังสิมือ
แม่นบ่ได้ที่ดอก
ลุยหน่อไม้จังสิมือปะลุง เอาหน่อไม้ก่อน
บ่ได้ที่ดอกก็ต้องเอาหน่อไม้พี่น้อง
เอาบ่ได้จิดอกเอาหน่อไม้
บ่บ่ให้ลุก
บ่ให้รู้ว่าซั่น
ได้มา
ให้แม่ตาขุดเอาตัวนี้
ไป
ฮ่าตัวหน่อขาวปะลุงหน่อขาว
ดอกค่ะ
พุ่น ปลาตัว อ่าตัวขาวจะดูเลยปะลุง
เอาจะดูเอาเลยต้มต้ม
ต้มต้มใช่ไหมตาไปแล้วไปนั่งกันไปลุง เอาไม่ตาว่าปะลุอีกแล้วปะลุง
ลูกอีกแล้ว
ปะลุอีกแล้วว่าซั่น อืมพูด อ่าตัว
หมาน
น้ำไม้ไหลน้องมิ้วพอได้น้ำไม้ไหลปะลุง ก้อนไม้บงพอได้น้ำไม้ไหล <laughs> ไปแล้วไปน้องกันปะลุงทีมงานเฮา ปะลุงเอ้ยมาหอนนี่ก็ สิได้มือแหละปะลุงเอ้ยบัดนี้นะ
แม่น
เออ น้องคิดหัวยังน้องคิด
พากันกลับแล้ว
โอ้ยสิพากันกลับแล้วซั่นบ่ตาอันนี้โอ้เสือเสือแดงไปเลย
แม่เสือแดงเลยแก่มาใส่นี่เลย
มือนี้เป็น
ฟ้า สีแดงแจ่มหมดพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าว่าเพิ่นสิมาเต้นรู้จัก
แม่เสือแดงแดงทั้งคู่จ้ะ โอ้
มาหาบ่พ่อเต้นปะลุงเอ้ย
โห สามเหรียญ
ย่านแต่บ่พ่อแตน
ฟ้ายันแต่พ่อเต้นนะซั่นบ่ตาว่าเก็บเห็ดอยู่บ่เลยตอนนี้
มาได้เก็บเฮ็ดเขา
มาหยุดสิเก็บสารบ่
เอา
แม่
เอาผู้เห็ดปวกแดงปะลุงเอ้ย
เอาถุงยางบ่มีบ่
เงี้ยใส่ในไหน
บ่มี มีมีอยู่บ่รถ
เอามาหานี้น้องเมฆก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วปะลุงเอ้ยคลิปหน้าพบกันใหม่
โอ้จะเก็บใส่ถุงยาง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องบ่ตายด้วยปะลุงเนาะ
ช่องบ่ตาปะลุงเอ้ยฝากติดตามช่องน้องมิตร
แม่
เจอคำศัพท์ไวๆ
นำปะลุง
แม่แล้วก็
เนาะ
เข้ามาดูประชมคลิปน้องมิตร
ส่องมาตาเขามาดูมาชมหลายๆเลยพี่น้องเด้อ
นี่ได้ปะลุงเด้อเข้ามา ชมหลายๆขอบพระคุณล่วงหน้าสบายด
สบายดีฮุบเฮ็ดก่อนฮุบเฮ็ดก่อน
สวัสีดี
ทีมงานเฮา